สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ประชุมบอร์ดคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือกช.ค่ะ เห็นชอบกำหนดมาตรการช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนเอกชน เป็นเงินอุดหนุนรายบุคคลค่ะ ภายหลังมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ปรับเพิ่มอัตราเงินอุดหนุน นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือกช.โดยที่ประชุมบอร์ดกช.ค่ะเห็นชอบร่างระเบียบสธ.ว่าด้วยการกำหนดมาตรการช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนเอกชน เป็นเงินอุดหนุนรายบุคคลฉบับที่พศ.สำหรับนักเรียนพิการในโรงเรียนเอกชนประเภทสามัญศึกษา และประเภทอาชีวศึกษา ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 และสำหรับผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานในลักษณะงบประมาณผูกพันต่อเนื่อง 4 ปี ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 เป็นต้นไป ตามที่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสช.เสนอ เพื่อให้สอดคล้องกับมติคณะรัฐมนตรีที่ได้อนุมัติให้ปรับเพิ่มอัตราเงินอุดหนุนรายบุคคลสำหรับผู้เรียนทั้งสองกลุ่ม พร้อมทั้งเห็นชอบเป็นหลักการให้สช.จัดทำระเบียบเพื่อกำหนดผู้ช่วยครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามนิยามศัพท์บุคลากรทางการศึกษาซึ่งกำหนดไว้ในมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติโรงเรียนเอกชน เสนอคณะอนุกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนฝ่ายกฎหมายพิจารณากลั่นกรองก่อนเสนอกช.พิจารณาต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเห็นชอบร่างระเบียบกช.ว่าด้วยการอุดหนุนพัฒนาประสิทธิภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนเอกชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ฉบับที่ 3 พศ.เพื่อปรับอัตราเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายรายหัวผูกพันต่อเนื่อง 4 ปีให้สอดคล้องกับมติครม.เพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองที่มีฐานะยากจนได้มีโอกาสส่งบุตรหลานเข้าเรียนในสถานศึกษาที่มีคุณภาพและยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเอกชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้
30 นาฬิกา จึงเสนอที่ประชุม
ทำกรอบแนวทางปฏิบัตินะคะในส่วนของที่มติครม.ที่ได้มีการเพิ่มอุดหนุนเงินอุดหนุนรายหัวไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่ประชุมก็ต้องมีเขาเรียกว่าทำแนวปฏิบัติในเรื่องของการ ทำระเบียบต่างๆในการที่จะจัดสรรเงินแล้วก็ใช้เงินให้ถูกต้องตามมติของครม.ค่ะ
ในส่วนของสช.เนี่ยจะเพิ่มนะครับเงินอุดหนุนให้กับชายแดนใต้เนี่ยร้อยละ 15นะครับถ้ากรณีที่โรงเรียนอุดหนุนร้อยละ 70นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ปรับตัวระเบียบว่าโดยเงื่อนไขที่ให้ปรับเพิ่ม 15% นี่ถ้าหากว่ารัฐบาลเพิ่มการอุดหนุนนะครับ ขึ้นมาในแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องลดจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงนะครับที่เคยให้ 15% เนี่ยลดลงตามสัดส่วนที่รัฐบาลอุดหนุนเพิ่มขึ้นนะครับท่านครับ
ก็เลยถือโอกาสได้รับฟัง ใน เรียกอะไรล่ะ ข้อเสนอแนะต่างๆของคณะกรรมการที่จะต้องให้เพื่อที่จะได้เป็นดำเนินการในหลายเรื่องของกช.ต่อไปค่ะ
ไปต่อกันที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะร่วมกับบริษัทสื่อสากลจำกัดขอเชิญชวนเด็กและเยาวชนส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดผลงานเสริมสร้างค่านิยมแห่งความซื่อสัตย์สุจริตประจำปี 2565 ลมหายใจไร้มลทินชิงทุนการศึกษามูลค่ารวมกว่า 300,000 บาท สำหรับคุณสมบัติของผู้เข้าประกวดแบ่งออกเป็น 3 ประเภทได้แก่ระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาและระดับอาชีวศึกษาหรือเทียบเท่า ประเภทของการประกวดมีดังนี้ค่ะคือ 1. การประกวดร้องเพลงประกอบดนตรีตามเพลงคิดดีทำดีและเพลงด้วยลมหายใจ 2. การประกวดวาดภาพศิลปะสะท้อนค่านิยมแห่งความซื่อสัตย์สุจริตที่ไร้มลทินและ 3. การประกวดวิดีโอคลิปสะท้อนค่านิยมแห่งความซื่อสัตย์สุจริต สำหรับผู้ที่สนใจค่ะสามารถส่งใบสมัครพร้อมผลงานตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่มูลนิธิลมหายใจไร้มลทินหมายเลขโทรศัพท์ 020558444 ต่อ 316 และ 318 ไปต่อกันที่ Honda ค่ะขอเชิญชวนนักเรียนระดับประถมศึกษาส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ Honda Super Idea Contest 2022 คิสกระหึ่มโลกชิงโล่พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมทุนการศึกษาและประสบการณ์ทัศนศึกษาณประเทศญี่ปุ่น ในส่วนของคุณสมบัตินะคะโดยผู้เข้าประกวดจะต้องอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 วาดภาพสิ่งประดิษฐ์แห่งอนาคตจากจินตนาการเป็นผลงานที่คิดค้นด้วยตนเองพร้อมเขียนเล่าแนวคิดแรงบันดาลใจรวมไปถึงขั้นตอนและวิธีการทำงานตลอดจนประโยชน์ของผลงานค่ะลงบนกระดาษจินตนาการโดยผู้เข้าประกวด1คนสามารถส่งผลงานได้มากกว่า1ผลงานส่งผลงานไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่าน Facebook Honda Super Idea หรือหมายเลขโทรศัพท์ 092-669-1784 และ 02-274-0670 ค่ะ สถาบันธรรมวรรณศิลป์นะคะขอเชิญชวนเยาวชนอายุระหว่าง 15 ถึง 20 ปีส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดงานเขียนเยาวชนเพื่อสร้างสรรค์วรรณกรรมรุ่นใหม่สถาบันธรรมวรรณศิลป์ประจำปี 2565 ครั้งที่ 12 ในหัวข้อเมตตาชิงทุนการศึกษามูลค่ารวมกว่า 16,000 บาทค่ะ ส่งผลงานไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ผ่านอีเมลที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ค่ะหรือติดต่อสอบถามไปที่ Facebook Fanpage สถาบันธรรมวรรณศิลป์ ปิดท้ายกันที่ขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดวาดภาพ Canson Printing Contest 2022 ในหัวข้อเสือราชาแห่งป่าชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า 300,000 บาทพร้อมใบประกาศนียบัตรสำหรับประเภทการประกวดแบ่งออกเป็นระดับมัธยมศึกษาหรือปวช ระดับอุดมศึกษาหรือปวส และระดับประชาชนทั่วไปสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้แล้วตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2565 ค่ะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ 02 895 7200 ค่ะ หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการข่าวการศึกษาผ่านทางช่อง ETV แห่งนี้และที่เว็บไซต์ที่ www.etvthai.tv รับชมคลิปข่าวย้อนหลังที่ www.youtube.com/etvnewsthai ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมดิฉันดารณีโตรื่นพร้อมด้วยทีมงานรายการข่าวการศึกษาลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ